สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่นิยายเสียง เรื่อง กู๊ดบาย มาย ไฮแคลอรี ประพันธ์โดย ฟ้ารดา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ สี่สิบสี่ ตอน ฉันไม่ได้เป็นเอดส์พฤติกรรมการรับประทานของวิสรรชนีได้เปลี่ยนไปจากเดิม เธอไปที่ร้านอาหารในคอนโดมิเนียม สั่งอาหารแต่ละครั้ง ขอจำนวนน้อยๆ แต่ให้คิดราคาเต็ม และรับประทานแค่เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น จากนั้นก็รีบขึ้นมาในห้องพัก แล้วพุ่งเข้าห้องน้ำ เธอล้วงคอให้อาเจียน อาหารที่เพิ่งตกถึงท้อง พุ่งกลับออกมาข้างนอกทันที ฉันจะต้องผอม ไม่ควรกิน โดยเฉพาะสปาเกตตี้ผัดขี้เมา ให้พลังงานเยอะเกินไป ปลายนิ้วเรียว กดปุ่มชักโครก น้ำได้หมุนเอาอาหารที่ลอยอยู่ให้หายวับไปทันที แต่ยังไม่เป็นที่พอใจ เธอยังคงทรมานตัวเอง โดยรับประทานยาถ่าย ให้ท้องเสีย ไม่ให้มีอาหาร หลงเหลืออยู่ในกระเพาะ ทำให้ร่างกายยิ่งผอมแห้งกว่าเดิม และไม่มีแรง เวลาส่วนใหญ่จึงนอนอยู่แต่ในห้อง เว้นเสียแต่ลงไปรับประทานอาหารข้างล่าง วันนี้ขณะที่เธอนอนอย่างสิ้นเรี่ยวสิ้นแรง เสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้น ปลุกให้วิสรรชนีสะดุ้ง วิ ลงมาหาเฮีย เฮียรออยู่ข้างล่างนี้ เราจะไปหาอะไรกินกันนะ เสียงห้วนๆที่ดังนั้น วิสรรชนีจำได้แม่นว่าเป็นเฮียถั่งเช่า ผู้ให้การอุปถัมภ์ เขาหายไปหลายวัน โดยไม่ติดต่อกลับมา แต่ไม่ทำให้เธอยินดี กลับตกใจ เมื่อรู้ว่าเขาจะพาไปรับประทานอาหาร ค่ะเฮีย วิจะลงไปเดี๋ยวนี้ค่ะ ร่างบางคลานลงจากเตียง อย่างสิ้นเรี่ยวแรง เธอถอดชุดนอนออกจากตัว แล้วเปลี่ยนมาสวมเดรสสีม่วง และสั้นเหนือเข่า คอกว้าง เห็นความผอมอย่างชัดเจน ไหปลาร้าเว้าลึกลงไป ต้นแขนเล็กจนน่ากลัว และขาเล็ก หัวเข่าปูดออกมา เมื่อเธอเดินออกมาจากลิฟต์ ผ่านห้องทำงานของเจรกา ขณะนั้นตังทอน เบลซี่ และเมลดา ได้แวะมาหาวิสรรชนี ต่างพากันมองหญิงสาว ด้วยอาการตกตะลึง ยายชนีใช่ไหมเจล ใช่ ตอนนี้ผอมมาก แทบไม่กินอะไรเลย ได้ยินเด็กที่ร้านอาหารบอกว่า นางสั่งให้ทำนิดเดียว แต่ก็กินไม่หมดนะ ผอมโซขนาดนี้ เหมือนกับเป็นโรคเอดส์เลยนะ ตังทอนยังคงวิจารณ์ต่อ แต่แล้วทุกคนก็อ้าปากค้าง เมื่อเห็นวิสรรชนี โผล่เข้าหาเฮียถั่งเช่า แต่เขาถอยห่างทำท่าตกใจเมื่อเห็นรูปร่างของเธออะไรไม่ร้ายเท่าเสียงที่แผดก้องของผู้หญิงคนหนึ่งได้ดังขึ้นพร้อมกับร่างท้วมพราวระยิบระยับด้วยเพชรทองกระโจนเข้าใส่วิสรรชนีอ๋อนางนี่เองที่เฮียเลี้ยงไว้เป็นนางบำเรอดูสิสภาพไม่น่าดูเลยเป็นเอดส์หรือเปล่าเนี่ยซอตุภรรยาเฮียถั่งเช่าตวัดมืออวบซัดลงไปบนแก้มวิสรรชนีเต็มแรงเธอร้องด้วยความเจ็บปวดร่างบางเซแซดแล้วล้มลงไปกองกับพื้นเจรกากับเพื่อนหนูพนักงานคอนโดมิเนียมและผู้เช่าบางรายพากันกรูเข้าไปหาแต่ซอตุสั่งห้ามด้วยเสียงดังฉันขอร้องขอจัดการกับนางหน้าด้านคนนี้เลวจริงๆมือเท้าก็มีครบไม่ได้ง่อยเปลี้ยเสียขาสักหน่อยไม่มีปัญญาทำมาหากินหรือไงยะได้แต่แบขาแบมือขอเงินผัวชาวบ้านอย่างนี้น่ะท่าทางซอตุโกรธจัดไม่ยอมหยุดด่าทอวิสรรชนีง่ายๆเฮียถั่งเช่าอับอายมากเขาพยายามเข้าห้ามแต่เธอผลักร่างท้วมให้ล้มลงไปนั่งกองกับพื้นอีกคนอาหมวยไม่เอานาอย่าทำอย่างนี้เฮียอายคนไปคุยกันที่บ้านเถอะนะอายแต่ตอนแอบไปมีอะไรกันกับนางผีตายซากนี่ไม่รู้จักอายหรือไงเฮียนอนกับมันได้ยังไงผอมโกรกเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกอย่างนี้เป็นเอดส์หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่นะฉันไม่ได้เป็นเอดส์วิสรรชนีเถียงคอเป็นเอ็นเฮียถั่งเช่าจึงหันไปพูดกับเมียว่าเมื่อก่อนอีก็ไม่ได้ผอมและเฮียไม่ได้มาหาอีตั้งหนึ่งอาทิตย์เลยนะทำไมอีผอมอย่างนี้ก็ไม่รู้ล่ะไม่ฉันไม่ได้ผอมฉันยังอ้วนอยู่เลยวิสรรชนีไม่ยอมรับว่าตัวเองผอมเวลานี้เธอไม่อายแต่อย่างใดสติเริ่มหลุดเพราะกังวลเกี่ยวกับน้ำหนักตัวภรรยาเฮียถั่งเช่าตวัดตาคมๆจับจ้องราวกับจะให้ร่างนั้นมอดไหม้จนเป็นผุยผงบ้าหรือเปล่าผอมแห้งยังกับซากผียังเถียงว่าอ้วนอีกเฮียเอาคนสติไม่ดีมาเป็นนางบำเรอได้อย่างไรนะเอ๊ะหรือว่ามันเป็นเอดส์จะให้ฉันบอกสักกี่ครั้งว่าฉันไม่ได้เป็นเอดส์นางอ้วนแกพูดพล่อยๆออกไปอย่ามายุ่งกับฉันนะ วิสรรชนีกรีดร้องเสียงโหยหวนถลึงตาใส่ซอตุที่กำลังปรีเข้ามาจะจิกผมและกระชากลากถูพร้อมกับเล่นงานด้วยความแค้นที่ถูกแย่งสามีแต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้เข้ามาแทรกบดินก็เข้ามาจับตัวซอตุเอาไว้ค่อยๆพูดกันครับตอก็มันเลวจะให้ฉันค่อยๆพูดได้ยังไงเฮียถั่งเช่าไปนอนกับนางผู้หญิงคนนี้ดูสิมันต้องติดเอดส์แน่ๆขณะที่ซอตุกล่าวหาวิสรรชนีว่าเป็นเอดส์อยู่นั้นตัวหญิงสาวได้แต่ร้องกรีดกรีดส่งเสียงเถียงว่าไม่ได้เป็นซอตุก็ยังไม่หยุดที่จะใช้เสียงขู่ฉันขอสั่งห้ามแกไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับผัวฉันอีกไม่อย่างนั้นหนักกว่านี้แน่ นางผอม ซอตุขู่ฟ่อ หน้าตาน่ากลัว วิสรรชนีเห็นแล้วถึงกับสะดุ้ง ขยับตัวถอยห่างและส่ายหน้าไปมา พอเถอะอาหมวย แค่นี้เฮียก็แย่แล้ว กลับบ้านกัน เฮียสัญญาตรงนี้เลยว่า จากนี้เป็นต้นไป จะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว เข็ดจริงๆ เฮียถั่งเช่า เข้าไปดึงมือภรรยาออกไป แล้วพาไปยังประตูหลังคอนโดมิเนียม แม้ว่าเธอยังจะมีอาการฮึดฮัด ไม่ยอมเดินตามง่ายๆ แต่เขาก็ลากไปจนได้ วิบากกรรมของวิสรรชนียังไม่หมด เมื่อหนุ่มลูกครึ่งตัดผมทรง skinhead ซึ่งเป็นคู่ขาคนหนึ่งของเธอมาหา เห็นเหตุการณ์โดยตลอด เมื่อรู้ความจริงว่าวิสรรชนีมีเสี่ยเลี้ยง และเธอมีร่างกายซูบผอม ก็คิดว่าเป็นโรคเอดส์ตามที่ซอตูบอกกับทุกคน ทำให้เขากลัว ทำท่าจะขยับหนี วิสรรชนีมองเห็นพอดี จึงเรียกเขาเอาไว้ทัน ที่รัก มาหาวิหรือ มาสิ พาวิออกไปข้างนอก วิไม่อยากอยู่ที่นี่ เธอกวักมือเรียกลูกครึ่ง ที่มีอาการหวาดกลัว เพราะคิดว่าตัวเองอาจจะติดเอดส์จากเธอ ไม่ นางบ้า ไปให้พ้นๆ อย่าเข้ามานะ แกเอาเอดส์มาติดฉันแน่ๆเลย ทำยังไงดีล่ะเนี่ย ฉันไม่ควรยุ่งกับแกเลยนะ ฟังวิก่อน วิไม่ได้เป็นเอดส์นะ หญิงสาวตะโกนเรียกเสียงดังอย่างน่าสงสาร แต่หนุ่มลูกครึ่งไม่สนใจ หันหลังกลับแล้ววิ่งออกไปอย่างขวัญเสีย แล้วก็สวนกับผู้ชายหน้าไทย หุ่นนักกล้าม ผิวคล้ำที่โผล่พรวดเข้ามา เสียงผู้ชายลูกครึ่งกล่าวหา วิสรรชนีว่าเป็นเอดส์ ชายกล้ามใหญ่ถึงกับตะโกน เสียงดังด้วยความโกรธ นางวิ แกเป็นเอดส์งั้นหรือ แล้วก็มานอนกับฉันอีก เสียงเขาดังมาก ทุกคนในที่นั้นต่างพากันหันมามองโดยพร้อมกัน ลิปตาจำได้ว่าผู้ชายคนนี้คือผู้ชายอีกคนของวิสรรชนี ไม่นะ ฉันไม่ได้เป็นเอดส์ วิถูกใส่ร้าย พาวิออกไปด้วย หญิงสาวส่งยิ้มให้ชายหนุ่มคนนั้น แต่เขาถอยกรูด แล้วส่ายหน้าไปมา อย่าเข้ามานะนางเอดส์ ฉันกลัวแล้ว โธ่ ฉันไม่น่าไปยุ่งกับผู้หญิงคนนี้เลย เป็นเอดส์ขึ้นมาจะทำยังไงเนี่ย ซวยจริงๆเลย ชายหนุ่มวิ่งออกไปอีกคน วิสรรชนีเห็นดังนั้น ก็รู้ว่าผู้ชายสามคนได้ทิ้งเธอไปแล้ว หญิงสาวถึงกับสติแตก กรีดร้องติดกันดังๆ เมื่อบดินทร์เข้าไปใกล้ๆ เพื่อที่จะปลอบใจ เธอก็ตะโกนไล่ราวกับเป็นคนบ้า เจรกายเห็นดังนั้น ก็รู้ว่าวิสรรชนีไม่อาจอยู่เพียงลำพังได้ ควรที่จะให้แพทย์เยียวยารักษา หญิงสาวโทรศัพท์เรียกรถพยาบาล เพียงไม่นานวิสรรชนีก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัว เจรกาติดตามข่าวของวิสรรชนีมาโดยตลอด จึงรู้ว่าเธอมีอาการทางจิต กลัวความอ้วนอย่างรุนแรง จะต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ และใช้เวลาในการรักษาเป็นเวลานาน จนกว่าจะหายเป็นปกติ ฉันแทบไม่เชื่อเลยว่ายายชนีตี้แอ๊บแบ๊วจะมั่วผู้ชายได้ตั้งสามคน ฉันยอมขอยกนิ้วให้เลย หลังจากตังทอนได้รับฟังอาการทางจิตของวิสรรชนี โดยเจรการนำมาเล่า ก็ออกความคิดเห็นอย่างเผ็ดร้อน ทุกคนจึงล้อมวงเข้ามาฟังอย่างสนใจ พวกผู้ชายเห็นไม่เป็นท่าเลยนะ เห็นหน้าพวกเขาไหมล่ะ ตกใจมาก คิดว่ายายชนีเป็นเอดส์ ป่านนี้คงนอนฝันร้ายไปทั้งคืนแน่ๆเลย ตังทอนยังคงใส่อารมณ์ต่อ เพราะไม่ถูกกับวิสรรชนี แต่เจรกาปรามเอาไว้ แต่ยายชนีไม่ได้เป็นเอดส์นี่นา เขาเป็นโรคกลัวความอ้วน เหมือนนางแบบทั้งหลายนั่นแหละ ตอนนี้กำลังรักษาตัวและฟื้นฟูทางจิต เรื่องที่ค้างคาใจกัน ควรอภัยเขาเถอะนะ เจรกาบอกเพื่อนที่เคยถูกวิสรรชนีมองอย่างยามหยันมาแล้ว จ้า แม่คนน้ำใจดี แหม เธอเองก็เจอมาเยอะเหมือนกันนี่ เอาเถอะนะ ฉันจะยอมยอมไป เอาเป็นว่ายกผลประโยชน์ให้จำเลยก็แล้วกัน ถ้านางหายดีแล้วก็จะช่วยกันดูแลให้ดีที่สุด เมด้าไม่โกรธวิสรรชนีที่เคยมองด้วยห่างตา เพราะสิ่งที่เธอเป็นอยู่นี้น่าสงสารที่สุด ให้อภัยคนที่คิดไม่ดีกับเรา คือสิ่งที่วิเศษที่สุด เราจะได้รับผลบุญอย่างมหาศาล ทันทีที่เบลซี่พูดจบ ทุกคนก็ยกมือขึ้น ส่งเสียงสาธุโดยพร้อมเพรียงกัน สาธุ ขอบใจนะ ที่ให้อภัยยายชนี ที่ผ่านมา เขาเจอกับวิบากกรรมมามากแล้ว เราหวังว่าผลบุญของพวกเราจะทำให้เขาหายเร็วขึ้น และกลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม เบลซี่ยังคงย้ำให้เพื่อนๆ รู้ถึงสิ่งเลวร้ายของวิสรรชนีที่ได้รับเจรกาเวทนาพริตตี้สาวที่เคยอิจฉาในความผอม โดยเข้าใจว่าเธอคงมีความสุขกับเรือนร่างที่สวยงาม แท้จริงแล้วนั้นไม่ใช่เลย วิสรรชนีจมอยู่กับความทุกข์ เพราะกังวลเรื่องความอ้วน พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองผอม ยายชนีคือตัวอย่างที่ดี ทำให้ฉันรู้ว่าการโหมออกกำลังกายมากเกินไป และปฏิเสธอาหาร มีผลเสียต่อร่างกายและจิตใจอย่างมหาศาล ฉันทำถูกที่ผ่านตรงจุดนั้นมาแล้ว เคยตกอยู่ในสภาพเดียวกัน จนต้องเข้าโรงพยาบาล ให้จิตแพทย์มาช่วยบำบัด ช่วงนั้นฉันทรมานมาก ความพอดีคือสิ่งที่ดีที่สุด เจรกาเห็นตัวอย่างของการโหมออกกำลังกาย และปฏิเสธอาหารของวิสรรชนีแล้ว จึงรู้ว่าการทำอะไรที่มากเกินไป มีแต่ผลเสีย ต่างจากเธอในเวลานี้มุ่งมั่นอยู่กับการลดน้ำหนักอย่างถูกวิธี การเปลี่ยนแปลงของร่างกายจึงเป็นไปแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป กระทั่งน้ำหนักจากร้อยกิโลกรัมลดมาอยู่ที่ห้าสิบกิโลกรัม และที่นี่ได้ให้วิทยากรมาแนะนำเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลิกภาพให้ตัวเองดูดี เมื่อเธอทำสำเร็จ พ่อ แม่ เพื่อนทั้งสาม และธารธานก็ได้มาให้กำลังใจ ในวันที่เธอฉลองอายุวันเกิด ครบ สามสิบหก ปีพอดี สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะสาวสวย ตังทอนเป็นคนแรกที่มาถึงในงาน บรรจงจูบแก้มเจรกา ซึ่งแต่งหน้าด้วยสีโทนหวาน และสวมชุดสวยสุดเซ็กซี่ ซึ่งเว้าเข้ารูป โชว์เอวคอด เปิดไหล่ ตรงชายสั้นนั้นระบายด้วยผ้าเย็บเป็นจีบพลิ้วลอยหยักๆ โชว์เรียวน่องสวย และรองเท้าส้นสูง ขอบคุณมากนะตังทอน เบลซี่ กับเมลด้าล่ะ หญิงสาวถามหาเพื่อนรักทั้งหมด ตังทอน หัวเราะเบาๆ ผายมือไปข้างหลัง สองสาวที่สวมชุดมาสคอต เป็นกระต่ายคู่ สีชมพู เดินในลักษณะเต้น ส่ายสะโพกไปมา เจลกาถึงกับตาโต มือปิดปากอย่างดีใจ คึกฤทธิ์กับเพชรกลัด หัวเราะชอบใจ หนูซึ่งสวมชุดเมด เสื้อขาว กระโปรงลายสก๊อตสีแดงดำ ถึงกับกรี๊ด ว้าว กระต่ายคู่สีชมพู น่ารักค่ะ ขอบคุณนะเบลซี่ เมลด้า งานเล็กๆ จัดภายในครอบครัว แต่เธอสองคนลงทุนซื้อชุดมาสคอตมาใส่ ฉันซึ้งใจจริงๆ เจรกาโอบกอดเพื่อนทั้งสอง ร้องไห้อย่างซาบซึ้ง เมด้าถอดหัวกระต่ายออก และกระซิบเบาๆ ฉันไม่ได้ซื้อ แต่เช่ามาโว้ย ยังไงก็ขอให้เธอมีความสุขกับวันครบรอบคล้ายวันเกิด สามสิบหก ปีน่ะ แม่กระต่ายแสนสวย นี่จ้ะ ฉัน ตังทอน กับเบลซี่ให้เธอนะ สิ้นคำอวยพร เมลดาก็ล้วงเข้าไปในกระเป๋า ดึงกล่องกำมะหยี่สีแดง เปิดฝาออก และเห็นว่าเป็นสร้อยทองเส้นเล็กๆ ล่างสุดคือจี้กระต่าย แล้วส่งให้เจรกา เธอชื่อเจรกา มีความหมายว่ากระต่าย เราสามคนก็เลยเซอร์ไพรส์เธอด้วยชุดมาสคอตกระต่าย กับร่วมลงขันกัน ซื้อสร้อยทอง แล้วสั่งทำจี้กระต่ายให้เธอไงจ๊ะ ขอให้เพื่อนรักมีความสุข สมหวังในทุกสิ่งนะ เบลซี่พูดผ่านหัวกระต่าย และแสดงความยินดีกับเจรกาด้วย ซึ่งเธอก็กอดเพื่อนเอาไว้แน่นๆเช่นกัน นอกจากพวกเราจะมาอวยพรวันเกิดเธอแล้ว ยังมาร่วมแสดงความยินดีที่เธอลดน้ำหนักสำเร็จ จากที่เคยอ้วน น้ำหนักร้อยโล เหลือแค่ห้าสิบกิโล น้อยคนนักที่จะทำอย่างเธอได้ฉันขอให้เธอรักษามาตรฐานนี้เอาไว้ให้ตลอดนะตังทอนเข้ามาโอบกอดเจลกาอีกคนฉันขอบคุณพวกเธอมากนะที่อยู่เคียงข้างฉันมาโดยตลอดไม่ว่าสุขหรือทุกข์หญิงสาวซาบซึ้งจนต้องเช็ดน้ำตาป้อยๆคึกฤทธิ์กับเพชรขลัดจูงมือกันเข้ามาใกล้ๆเพื่อนทั้งสามผละออกแล้วไปยืนข้างๆพ่อกับแม่ขออวยพรให้เจลมีความสุขจงจำเอาไว้ว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะจะต้องมีสติและเอาชนะใจตัวเองให้ได้นี่คือของขวัญวันเกิดกับความสำเร็จที่ลูกลดน้ำหนักสำเร็จนะพ่อสวมให้นะคึกฤทธิ์สวมสร้อยข้อมือเพชรเส้นเล็กๆให้แก่หญิงสาวซึ่งเธอยกมือกราบลงที่หน้าอกของผู้ให้กำเนิดทั้งสองแล้วก็กอดกันกลมขอบคุณค่ะพ่อขอบคุณค่ะแม่เจลจะทำตัวเป็นลูกที่ดีค่ะจ้ะไม่รู้ว่าเจลทำได้เพชรกลาดพูดจบก็หอมแก้มเธอด้วยความรักคึกฤทธิ์จึงหอมบ้างเจรกาหอมตอบกลับด้วยความรักมากล้นที่มีต่อผู้ให้กำเนิดเรามาถ่ายรูปร่วมกันดีกว่านะยายเบลซี่เมลดาถอดหัวออกนี่นูมาถ่ายรูปเร็วเดี๋ยวฉันจะถ่ายให้เธอเองได้ค่ะ หนูกับเมลดาทำหน้าที่เป็นตากล้องถ่ายรูปเอาไว้เป็นจำนวนมากถ้าหากว่าเป็นรูปรวมก็ตั้งกล้องเอาไว้ให้ถ่ายโดยอัตโนมัติจากนั้นงานปาร์ตี้ก็เริ่มขึ้นมีเค้กผลไม้อาหารเพื่อสุขภาพงานนี้ปราศจากแอลกอฮอล์ขณะทุกคนกำลังเฉลิมฉลองวันครบรอบคล้ายวันเกิดกับความสำเร็จของเจรกาที่สามารถลดน้ำหนักได้สำเร็จเสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้นทุกคนพากันมองด้วยความแปลกใจหรือว่ามีคนมาเตือนพวกเราว่าเสียงดังเกินไปเพชรกลัดเป็นกังวลกลัวว่าการเฉลิมฉลองในค่ำคืนนี้สร้างความรำคาญให้กับเพื่อนบ้านคงไม่ใช่หรอกค่ะแม่เราไม่ได้ใช้เครื่องเสียงแค่คุยกันธรรมดาและไม่ได้ส่งเสียงตะโกนกันซักที่ไหนล่ะคะนั่นสินะตังทอนยายหนูไปดูซิว่าใครมาคึกฤทธิ์ยกหน้าที่ทับหน้าให้แก่หนูที่กำลังเคี้ยวลาบเห็ดอย่างอร็ดอร่อยเธอจึงรีบกลืนอย่างรวดเร็วและพยักหน้ารับจากนั้นก็เดินเร็วๆไปที่ประตูรั้วท่ามกลางสายตาทุกคู่ที่มองด้วยความสนใจกระทั่งเห็นหนูเดินกลับมาโดยมีร่างสูงสง่าของธารธานส่งยิ้มให้กับทุกคนคืนนี้เขาดูดีด้วยเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีน้ำตาลผ้าเนื้อดีกับกางเกงขายาวสีดำทรงตรงรองเท้าหนังหุ้มส้นเขาถือกล่องของขวัญที่ห่อด้วยกระดาษสีเงินผูกโบสีแดงมาให้แก่เจรกาพี่ทานเจรกาอุทานด้วยความดีใจเธอไม่คิดว่าธารธานจะมาร่วมแสดงความยินดีกับเธอในค่ำคืนนี้พี่ทานมาได้ยังไง เบลซี่กระซิบถามเจลกาที่ยังคงอยู่ในอาการตื่นเต้นต่อการมาเยือนของชายหนุ่ม ตอนบ่ายฉันไลน์คุยกับพี่ทานนะว่าจัดงานวันเกิดเล็กๆไม่คิดว่าเขาจะมาและเข้ามาถูกเพราะเคยขับรถมาส่งฉันตอนไปออกกำลังกายสวัสดีค่ะพี่ทานหลังจากหญิงสาวตอบข้อสงสัยของเพื่อนเรียบร้อยแล้วเธอก็ออกไปต้อนรับธารทานยกมือไหว้เขาและเขาก็ส่งกล่องของขวัญให้พูดคุยกันด้วยใบหน้ายิ้มแย้มเพชรกลัดมองหน้าสามีที่ยังอยู่ในอาการแปลกใจต่อการมาเยือนของหนุ่มหล่อรูปงามและมาดเท่เขาคือใครท่าทางดูดีจังเลยทำไมยายเจลไม่เล่าให้เราฟังนะผมก็ไม่รู้แต่คิดว่าคงเป็นคนสำคัญของยายเจลไม่อย่างนั้นคงไม่ดีใจขนาดนั้นหรอกนะแฟนหรือคะเพชรกลัดยังคงข้องใจต่อความสัมพันธ์ของหนุ่มสาวทั้งสองคึกฤทธิ์ส่ายหน้าผมไม่รู้นะแน่ยายเจลพาเขามาแล้วเห็นหน้าชัดๆอย่างนี้หล่อมากดูดีด้วยผมไม่ว่าหรอกนะถ้าลูกจะคบเขาเป็นแฟนน่ะคึกฤทธิ์ถูกชะตากับทลทานจนถึงขั้นพูดเปิดทางที่จะให้คบหากันเพชรกลัดคอนน้อยๆเมื่อรู้ว่าสามีไม่มีอาการห่วงลูกสาวเหมือนพ่อคนอื่นๆต่างจากเธอที่รู้สึกใจหายถ้าลูกมีคนรักจริงๆพี่ทานคะนี่พ่อแม่ของเจลนั่นเพื่อนๆค่ะแล้วนั่นยายนินูสาวคนสนิทค่ะเจรกาพาชายหนุ่มมาแนะนำให้รู้จักกับทุกคนเขายกมือไหว้ทำความเคารพคึกฤทธิ์กับเพชรกลัดด้วยความนอบน้อมแล้วทักทายเพื่อนทั้งสามของเธอและหนูที่ตะลึงต่อความหล่อของเขาสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่สวัสดีครับสาวๆสวัสดีลูกยายเจลไม่เคยบอกแม่เลยนะว่าจะมีแขกมาเซอร์ไพรส์เพชรกลัดเปลี่ยนท่าทีที่หวงบุตรสาวมาเป็นยินดีจนถูกสามีกระชับมือแล้วบีบแรงๆผมมาเองครับอยากมาร่วมแสดงความยินดีในวันเกิดกับลดน้ำหนักได้สำเร็จของเจลเขานะครับตามสบายครับนี่นูเอาน้ำมาเสิร์ฟแขกเชิญเชิญเชิญนั่งเก้าอี้ตัวนี้ก็ได้คึกฤทธิ์ขยับเก้าอี้ให้ชายหนุ่มอย่างเป็นกันเองขอบคุณครับขอแนะนำเป็นทางการนะคะนี่คือพี่ทานหรือทรทานเจลรู้จักพี่เขาตั้งแต่เรียนม ห้าแล้วมาเจอกันที่สวนตอนที่เจลไปวิ่งออกกำลังกายพี่ทานคนนี้คือผู้ที่แนะนำในการออกกำลังกายที่ถูกต้องการกินอาหารและเป็นกำลังใจให้เจลลดน้ำหนักแล้วก็ช่วยแนะนำกู๊ดบายแคลอรี่ให้เจลไปลดน้ำหนักค่ะหญิงสาวบอกให้พ่อแม่ได้รับรู้ถึงเรื่องราวของทรทานว่าเป็นที่ปรึกษาคอยให้กำลังใจ แนะนำสิ่งดีๆเกี่ยวกับการลดน้ำหนักให้แก่เธอ ขอบคุณมากค่ะคุณทานที่ช่วยแนะนำในเรื่องลดน้ำหนัก จนยายเจลทำสำเร็จอย่างนี้ เพชรกลัดมองชายหนุ่มด้วยสายตาชื่นชม ไม่เป็นไรครับ ผมอยากให้เจลมีสุขภาพดี จะได้ไม่เป็นโรคที่แฝงมากับความอ้วน ถ้าอย่างนั้นเรามาฉลองกันด้วยน้ำส้มดีกว่านะครับ สิ้นเสียงคึกฤทธิ์ทุกคนก็ยกแก้วน้ำส้มคั้นเย็นๆมาชนกันแล้วชูขึ้น เสียงหัวเราะอย่างมีความสุขดังขึ้น จึงเป็นงานปาร์ตี้เพื่อสุขภาพจริงๆ ธราธานเข้ากับทุกคนได้ดี เจรกายเห็นดังนั้นก็ปลีกตัวออกมาจัดอาหารไปเพิ่มให้แก่ชายหนุ่ม เพชรกลัดรีบเข้ามากระซิบถามเบาๆ ยายเจลบอกแม่มาซะดีๆนะ คุณทานเนี่ยแฟนเราใช่ไหมลูก เจรกาได้ยินดังนั้น รีบปฏิเสธทันที ไม่ใช่ค่ะแม่ เจลไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นกับเขาเลย เจลไม่คิด แต่เขาคิด ไม่อย่างนั้นจะเอาใจใส่เจลขนาดนี้หรือ แม่ยินดีนะ ที่เจลจะคบหากันกับเขาน่ะ ขอบคุณค่ะแม่ แต่เจลไม่คิดเรื่องความรัก ความรู้สึกอย่างนั้น มันผ่านไปนานแล้วค่ะ เจลมีความตั้งใจที่จะเป็นวิทยากร เดินสายตามสถานที่ต่างๆ ให้ความรู้แก่ผู้คนเพื่อลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีค่ะ เมื่อเจลกาปฏิเสธเรื่องความรัก เพราะต้องการที่จะอุทิศตนให้ความรู้แก่ผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก เพชรกลัดก็ยินดีกับความคิดของลูก และให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่